สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าความแตกต่างของใบดิสเบรกนะครับ สำหรับใบดิสเบรกในมือนี้ตัวนี้ก็คือใบดิสเบรกแบบ Center Lock นะครับตัวนี้เป็นของ Campag ขนาด 140 เราลองสังเกตนะครับใบดิสเบรกสมัยนี้ก็จะทำมาจากตัวสแตนเลสนะครับก็คือป้องกันสนิมแล้วก็ความคม ตัวนี้ไม่ค่อยคมแล้วนะครับรุ่นใหม่ไม่ค่อยคมแล้วตัวนี้เป็นแบบ Center Lock นะครับสมัยก่อนจะเป็นลักษณะเป็น6รูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือของ Shimano ตัว Ultegra นะครับหลายๆคนสงสัยว่ามันแตกต่างยังไงมันดีกว่ารุ่นทั่วๆไปยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอซูมกลับเข้ามาใกล้ๆนิดนึง นะครับ อาจจะพอเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าเป็น Ice Technology มันก็คือเป็นเบรกที่ใช้เทคโนโลยีแบบระบายความร้อนดีนะครับแล้วก็ตัวเบรกผ้าเบรกตัวนี้โดยปกติแล้วผ้าเบรกจะมี2แบบคือแบบเรซินแล้วก็แบบ metal นะครับตัวนี้รองรับทั้งผ้าเบรกแบบเรซินแล้วก็แบบ metal นะครับ เดี๋ยวลองแกะมาดูนะครับสิ่งที่ผมจะต้องนำมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของความแตกต่างนะครับว่าใบดิสเบรกของ Shimano มันแตกต่างกับทั่วไปยังไงหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เขาในกล่องเขาจะให้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับอยู่ในถุงนะครับส่วนตัวใบดิสเบรก จะเป็นแบบนี้นะครับแตกต่างกัน ถ้าคนดูเผินๆก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับโอเคสำหรับตัว Ice Technology ของ Shimano เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับคือว่าใบดิสเบรกปกติถ้ามันจะเสียก็ต่อเมื่อมันเกิดความร้อนเวลาเกิดความร้อนเราจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะเริ่มเป็นสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลเป็นสีม่วงถ้าใบดิสเบรกเกิดความร้อนแล้วเนี่ยใบนั้นจะต้องทิ้งเลยไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้และทุกครั้งที่เปลี่ยนใบดิสเบรกเราก็จะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับสำหรับตัว ดิสเบรกของใบดิสเบรกของ Shimano เนี่ย รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Ultegra หรือเป็น Dura-Ace ลองสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นคีบตัวนี้หลายคนจะไม่ทราบมันเป็นใบแบบ3ชั้นเหมือนแซนด์วิชนะครับก็คือว่าตรงด้านฝั่งนี้จะเป็นสแตนเลสตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสแต่ตรงกลางนะครับจะเป็นอลูมิเนียม เพื่อระบายความร้อนตัวคีบอลูมิเนียมมันจะเนี่ยที่เราเห็นตรงสีขาวๆนะครับ ครีบอลูมิเนียมมันจะไหลออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนเพราะฉะนั้นเทคโนโลยี Ice Technology ของ Shimano นะครับก็คือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขานะครับ ก็จะทำให้การระบายความร้อนต่างๆทำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งจะแตกต่างกับทั่วๆไป แล้วก็ตามที่ Shimano บอกนะครับว่าในการเลือกใบดิสเบรกว่าจะเป็น140หรือ160หลายๆคนจะชอบใช้ใบ140เพราะคิดว่ามันเบากว่านะครับแล้วแน่นอนว่ามันเบากว่าแน่นอนแต่ทาง Shimano เขาแนะนำนะครับว่าพยายามเลือกใบที่ใหญ่ที่สุดจะดีกว่านั่นก็คือ160แต่หากใบเฟรมรถบางเฟรมนะครับถ้าพอใช้160อาจจะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์เพื่อหนุนให้มันสูงขึ้นเพื่อจะติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือข้อหลักๆของการเลือกใบดิสเบรกซึ่งเวลาเปลี่ยนใบดิสเบรกทุกครั้งเราจะจำเป็นต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะครับนี่ก็คือข้อแนะนำของทาง Shimano เขานะครับนี่ก็คือ ตัวนี้เป็นใบ Ultegra นะครับถ้าเป็น Dura-Ace หน้าตาจะคล้ายๆกันเพียงแต่ครีบตัวนี้จะเป็นสีดำตัวนี้จะเป็นใบแบบแซนด์วิชนะครับอย่างที่ผมบอกพอดูเผินๆมันจะคิดว่าเป็นใบชิ้นเดียวกันแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นใบประกบ3ชิ้น นะครับโอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็คือที่นำมาเล่าก็คือความแตกต่างนะครับหลายคนยังไม่ทราบนะครับ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นใบชิ้นเดียว นะครับ โอเคไว้เดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆแล้วผมจะกลับมาเล่าอีกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ